เราเนี่ย
ผมไม่แน่ใจแต่คิดว่าไม่เจ็ดก็แปดครับแถวๆครับ
อ่าเป็นไงยังไงกับการทำงานกับ Garnier Men มา
ก็ผมว่าเป็นเป็นแบรนด์ที่ไม่ใช่แค่แข็งแรงอย่างเดียว แต่ว่าผมว่าพี่ๆเขาน่ารัก จริงๆแล้วผมมีโอกาสเจอหลาย ๆ ทีมมากครับ แต่เปลี่ยนมาทุกทีมก็ยังน่ารักเหมือนเดิม แล้วก็บวกกับผมรู้สึกว่าสไตล์ผมอ่ะ ผมเป็นคน ใช้คำว่าอะไรดี loyalty อยู่แล้ว
อ่า
คือผมใช้จริงทุกอย่าง เพราะฉะนั้นมันก็ ใครอยากอยู่กับผมนานๆก็เรียนเชิญครับ
ตัวนี้มันมีความพิเศษยังไงครับต่อ
หมายถึงวันนี้เหรอครับ
ตัว Garnier เนี่ย
ก็สำหรับวันนี้จะเป็น Garnier Men ในไลน์ Acno Fight ครับ จะเป็นโฟมโฉมใหม่
ใช่
ซึ่งเอ่อก็นอกจากความสะอาดก็ยังมีการเอ่อกำจัดแบคทีเรียครับ ที่เป็นสาเหตุของการเกิดสิว แล้วก็มีเอ่อกรด salicylic acid จริงๆแล้วเนี่ยเคลมได้เลยว่ากำจัดแบคทีเรียได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ใน สิบ วิเลยครับ แล้วก็ไม่ได้แค่นั้นคือมีสารบำรุงที่ดีด้วย ก็ จริงๆ ผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับ ผู้ชายทุกคนเลยครับ
เออเหมือนมาทำมันมันทำมาเพื่อผู้ชายโดยเฉพาะ
ใช่ใช่ครับ
เหมือนเหมือนบนเวทีเมื่อกี้ต่อบอกว่าเคยแบบว่าหน้าเป็นคนหน้าพังมาก่อนว่า
ใช่ มันผมผมเข้าใจดีอ่ะ คือจริงๆไลน์แรกที่ผมร่วมงานกับ Garnier ก็คือ Acno Fight เช่นกัน คือตอนนั้นอ่ะแบบ เออคือคือเราเราเคยเคยอยู่ในจุดที่เราแบบไม่รู้เท่าไม่ถึงการว่ามันต้องดูแล แล้วมันก็เคยไอ้นี่มาก่อน ในวันหนึ่งเราได้มาเป็นแบบ spokesperson ของของ Garnier Men ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์อย่างเงี้ยครับ ผมเลยรู้สึกว่า ผมกล้าที่จะพูด เพราะว่าเราผ่านมาก่อนว่าแบบเอ้ยอย่าอย่าปล่อยเลย ยิ่งแบบยุคนี้สุดท้ายแล้วการทำให้ตัวเองดูดี มันก็เป็นความมั่นใจของเราด้วยอะไรเงี้ย
ตัวตัวต่อบำรุงมากน้อยแค่ไหนหรือว่าเป็นแค่ล้างหน้าเฉยๆอันนี้ตามภาษาผู้ชาย
คือสุดท้ายแล้วผมว่ามันไม่มีคำว่ามากหรือน้อยครับ มันอยู่ที่ว่าคุณไหวแค่ไหน เพราะจริงๆแล้วถ้าคุณไหวนิดเดียวอ่ะ คุณดูแลนิดนึงคุณก็บอกว่าคุณดูแลเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราไม่คุยกันเรื่องจำนวน แต่อย่าลืมหาผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วเหมาะกับตัวเอง
อืม
Garnier Men Acno Fight ครับ
เออ
ครีมครีมกันแดดทาไหมคะส่วนใหญ่ผู้ชายก็จะไม่ทา
ทา เอาจริงๆต้องทา โหดูแดดบ้านเรา <laughs> นี่ปีนี้ได้ข่าวว่าจะร้อนขึ้นอีกแล้ว แล้วจริงๆ
ตอนหลัง
ผมว่ามัน continue กันคือควรทากันแดดทุกวัน แล้วพอทากันแดดก็อย่าลืมโฟมล้างหน้า Garnier Men Acno Fight ด้วย จะได้สะอาดครับ
ตอนหลัง ตอนหลังนี่คือต่อรู้เลยใช่ไหมว่าต้องดูแลตัวเองยังไงไม่เหมือนสมัยก่อนตอนแรกๆเข้าวงการเลย
ใช่ แต่ว่ามันกลายเป็นว่า base ผมมันก็จะเป็นคนที่sensitive อยู่แล้วครับ โดนฝุ่นอย่างเช่นเนี่ย ฝุ่นที่มันไม่เคยจะยังยังคงอยู่ ผมก็sensitive มาก ๆ อะไรเงี้ยครับ เจอทั้งสิว เจอทั้งผื่น ขอร้องเอาออกไปเหอะฝุ่นอะอะไรเงี้ยครับ
เออ
ทุกวันนี้มันกี่ขั้นตอนอะต่อกว่าจะออกจากบ้านได้
เอ้ย การดูแลต้องไม่ยากต้องไม่เยอะพี่ สุดท้ายถ้าคุณมีผลิตภัณฑ์ที่ดี คุณจะใช้เยอะๆทำไม
อา
อย่างเช่นการทำความสะอาดถ้าโฟมล้างหน้ามันดีพออย่าง Garnier Men Acno Fight อุ้ยพูดหลายรอบได้วันเนี้ย ก็พอแล้วครับ
อย่างวันนี้เอาไป X กับเหล่า Gamer ด้วย
ใช่ เฮ้ยวันนี้แบบหุยมีสตรีมเมอร์ที่ผมดูหลายคนมา
เออ
มาร่วมงานด้วยใช่
เออ ความรู้สึกเราเป็นไง จากเด็กที่เคยเป็นติดเกม เล่นเกมมาก่อนน่ะต่อ
ครับ ผมว่ามันมันมันเป็นทุกคนแหละ สุดท้ายแล้วเราอยากมี มี escape zone ของตัวเองจริงๆ
อา
การโดดเข้าโลกของเกมมันก็เป็นอีกหนึ่ง community ที่แบบ อย่างทุกวันเนี้ย การที่ผมมี community ฝั่งเกมของตัวเองมันก็จะมีเพื่อนที่ทั้งเรารู้จักหน้าไม่รู้จักหน้า แต่แต่เราก็ มีช่วงช่วง moment ที่เรา happy ร่วมกันอะไรเงี้ยครับ
ในเรื่องการเล่นเกมสมัยก่อนเด็ก ว่าเด็กติดเกมมันจะ มันจะ ภาพมันจะอีกแบบหนึ่งเลยนะ แต่กับสมัยนี้รู้สึกมันจะเปลี่ยนไปแล้ว
ใช่
มันเป็นยุค E-Sport ไปแล้ว
ใช่ เพราะ คือเมื่อก่อนอ่ะ เราอาจจะยังไม่ได้ถูก support กันมากเท่านี้ แต่ทุกวันนี้ผมรู้สึกว่าการที่คุณเล่นเกมเก่ง มันจะไม่ถูกเรียกว่าเป็นเด็กติดเกมอย่างเดียว แต่ว่าคุณอาจจะมีสิทธิ์ที่เขาจะเรียกคุณว่าคุณอาจจะเป็นนักกีฬาก็ได้นะเพราะแบบ
อืม
e-sport วันนี้มันก็ถือว่ามาแรงมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
สมัยก่อน ต่อ ต่อเล่นเกมเยอะขนาดไหน?
ผมก็เป็นหนึ่งในเด็กที่ชอบแอบตื่นมาตอนเช้าอ่ะ เอาผ้ามาคลุมคอมอ่ะ <laughs> ก็ นั่งเคยเคยอะไรอย่างเงี้ยครับ
และณตอนนี้ล่ะเรายังยังอยู่ในวงการเกมอยู่ในแบบมีสังคมเกม
เพิ่งกลับมา
เออทำไมเพิ่ง
เพราะจริงๆช่วงช่วงชีวิตช่วงนี้มันก็ดูแบบเราเราก็ต้องหาจุด พักผ่อน
อืม
ใหม่ๆของตัวเองครับ
เราเรา
พอกลับ พอกลับมาอีกครั้งเป็นไง ความรู้สึกเรามันเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมวงการเกมตอนนี้?
เยอะมากเอาจริงๆสังคมผมมีแต่พี่ๆโตๆ
อา
แล้วก็น่ารักหมด จริงๆแล้วแบบแล้วก็ ไม่รู้ผมรู้สึกว่า community community เกมของผมตอนเนี้ยโชคดี community ผมดีรู้รู้สึกว่าแข็งแรง ทุกคนแบบ ช่วยเหลือกันปรึกษากันอะไรอย่างงี้ครับ
แล้วเขารู้ไหมว่าเราคือต่อธนาภพ
เขารู้ไหมครับว่าเป็นต่อธนภพเออ
ไม่รู้ครับ
คือเราตั้งใจปิด
รู้บางคน
อา
รู้ไม่ทั้งหมดครับ
อา มีเพื่อน ๆ ในวงการด้วยไหมครับ ใน ในกลุ่ม คอมมิวนิตี คอมมิวนิตี อันนี้อา
มี มีมีในวงการด้วย มีเพื่อนในกองด้วย
อา
ที่เจอตอนกองถ่ายอะไรเงี้ยครับใช่
จริง ๆ ช่วงนี้ ช่วงนี้อาจ ช่วงนี้ใช้ชีวิตมันกับเกมกี่ กี่ชั่วโมงต่อวันต่อ
<laughs> อย่าไปนับเลยครับ เราสัมภาษณ์เรื่องอื่นดีกว่า
<laughs> ไม่ ต่อเริ่มกลับมาเริ่มมีโมเมนต์ เออ ใช้เกมเป็น เป็นการแบบเหมือนได้พักผ่อนไปในตัว
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
คือเหมือนเหมือนบางครั้งเราก็แบบอยากอยากหลุดเข้าไปในโลก น่ารักน่ารัก
อา
อะไรของเราบ้าง เกมเกมที่ผมชอบมันมันน่ารักอะไรเงี้ยใช่
อา อา
ไม่มีหัวเสียใช่ไหมครับแบบ
คลายเครียดผ่อนคลาย
เกมแบบ
เออ
ผ่อนคลาย
มันเป็นของคู่กันครับพี่
เออ
แต่เราก็ได้ฝึกสติ
อา
ว่าเราควบคุมหัวร้อนยังไง
เออ
อา
เออ
ใช่ครับ
ฝึกสติถึงขั้นแบบล่าสุดไปเหมือนแบบไปเรียนปั้นดินเผาเลย
ปั้น เออ
เป็นยังไงบ้างอันนี้พี่ต่อ
คือ คือยังไงอะ
อันนั้นอยากลองเห็นเขาบอกว่าเขาบอกว่าช่วยให้
เออเอ๊ยคืออะไร
concentrate ขึ้น
อืม
นักแสดงควรจะ concentrate ให้ได้มากที่สุด
อา
แล้วก็เลยลองดู
เออ อืม
ไม่ใช่ทางครับ
แล้วเป็นไงครับ
เหรอ
ผลลัพธ์มันเป็นยังไงบ้าง
ความรู้สึก?
คือผมรู้สึกว่าผมอาจจะยังจัดระเบียบร่างกาย ไม่ไม่เก่งเท่าคนที่เขาคือนิ่งไม่พอแล้วกัน
อ๋อ
หมายถึงว่ามันมีแบบความต้องเอามือนิ่งตลอดอะไรเงี้ยซึ่งผมยังแบบไม่
อะฮะ
get ที่มันออกมาได้ก็เพราะว่ามีพี่ที่เขาสอนช่วย
ด้วยความเราเพิ่งเริ่มด้วยหรือเปล่า ก็เลยแบบ
ใช่
ครั้งแรก
ยังไม่แบบ เออ
ใช่ครับแต่ก็ไม่รู้จะมีครั้งต่อไปอีกเมื่อไหร่ด้วยดูจากสภาพเวลางานเราแล้ว
เออแต่แต่มีแต่มีโอกาสใช่ไหมที่จะไปซ้
ครับ มีจริงๆแล้วผมว่าณวันนี้ผมเปิดให้กับ activity ใหม่กับตัวเองมากว่าแบบ
ไม่
กำลังจะถาม
อ๋อ
อะไรที่ยังไม่เคยลองดูอะไรอย่างงี้ครับ
ทำไมเปิดมากขึ้นน่ะต่อเปิดหา activity ใหม่ๆเข้ามาในชีวิตมากขึ้นสำหรับชีวิตต่อช่วงนี้
ไม่เกี่ยวกับเรา
เหมือนผมรู้สึกว่าความคิดเราก็เปลี่ยนด้วยผมโตขึ้นแล้วก็หลายๆอย่างที่เราปิดอยู่มันก็เริ่มเอ๊ะลองเปิดดู
อืม อา
แล้วก็บวกกับพออ่ะสามสิบแล้วผมรู้แล้วว่าตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไรจริงๆการออกไปลองมันไม่ได้เป็นการหาแล้วว่าชอบไหมแต่ว่าเราออกไปลองเพราะอยากลอง
อา
ใช่ครับ
มันมีจุดคลิกอะไรทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเปิดลองเปิดดูแล้วลองเปิดรับมันดูบ้างหลังจากที่เราไม่เคยเปิดรับมันมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลยพี่ผมแค่รู้สึกว่าวันหนึ่ง
โสดเกี่ยวไหม โสดเกี่ยว
ไม่เกี่ยวหรอกผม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 จะบอกว่าสุดท้ายแล้วผมไม่ได้อยากเอาเรื่องนี้
ไม่ อืม
มา
ขึ้นมาเป็นเหตุผลหรืออะไรก็ตามเพราะสุดท้ายแล้วผมไม่ได้ผ่านความรักที่ไม่ดีมา
อา
อืม
สำหรับผมผมผ่านความรักที่ดีมา
อืม
เพราะฉะนั้นนี่นี่ไม่ใช่เหตุผลอะไรเลยแต่ว่าเราก็มีวิธีการทางออกของตัวเอง
อา
ใช่ครับ
มีอะไรอยากทำอีกที่แบบว่าเออตั้งเป้าแล้วว่าฉันอยากจะไปลองอันนี้อะไรเงี้ยพอเล่าให้ฟังได้ไหม
เอออยากอยากลองดูอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆช่วงนี้อยากลองอะไรที่มันผาดโผนขึ้น
อะฮะ
รู้สึกว่าเผื่อมันจะแบบทำลายความกลัวความสูงตัวเองได้
อาปีนเริ่มเริ่มจากปีนหน้าผาก่อน
ปีนหน้าผาเคยปีนแล้วปีนปีนได้อยู่แล้วใช่ครับแต่แค่ไม่เคยถ่ายลง
แล้ว อะฮะ อาหรือว่าเราจะลองไปลองบินดูอุ๊ยมีอะไรเกิดขึ้น <laughs> เฮ้ยจริงต่อเป็นคนกลัวความสูงเหรอ
ใช่ ครับ มากครับขาสั่นพี่
อืม
ยกเว้นถ้าจะมีมีคนสั่ง action เงี้ยผมโดดหมดสูงเท่าไหร่ผมก็โดด
อา
แต่ถ้าแบบอยู่ๆให้ไปโดดอย่างเงี้ยผมไม่ไม่ไหวไม่กล้าเครื่องเล่นเสียวๆก็ไม่กล้า
เลย อือฮึ
ป๊อต
เป็นคนมีความกลัวมีกรอบของตัวเองค่อนข้างสูงเหมือนกัน
ใช่ใช่
ตอนนี้ก็คือเป็นช่วงเวลาที่อยากจะลองออกมาจากกรอบที่ตัวเอง
ใช่อยากลองว่าว่าไปได้แค่ไหนแล้วก็บวกกับโปรเจกต์ใหม่ที่กำลังจะเริ่มในกลางปีเนี้ยมันก็เป็นจุดใหม่ของผมด้วยอะไรเงี้ยครับใครจะรู้พี่ๆอาจจะเจอผมอะไรใหม่ๆก็ได้กลางปีนี้
อา แสดงพรอเจกต์ใหม่นี้เราไม่เคยเห็นต่อในภาพนี้มาก่อน
เออคนถ้าคนไม่ได้ดูในความหมายมันอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะซ้ำหรือเปล่าแต่ในความจริงคือมันไม่ซ้ำเลยครับ
อืม
แล้วก็เราจะพยายามทำให้มันใหม่ให้ได้แล้วกัน <laughs> ครับ
<chuckles> เป็น project เกี่ยวกับอะไรก่อนประมาณนี้ยังยังเป็นวงการบันเทิงไหมหรือว่าจะฉีก
บันเทิงครับบันเทิง
อ่านึกว่าจะฉีกกรอบออกไปอะไรอย่างงี้
ก็ก็เป็นเป็นโปรเจกต์แสดงใหม่ครับ
อา
ใช่
ำยังยังเป็นงานแสดง
ใช่อุ้ยผมเป็นนักแสดงนะพี่ให้ผมทำอะไร
เออเราเรามือหนึ่งของเมืองไทยอยู่คุณนะนักแสดงอะ
เพื่ออยากผันไปทำแบบอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ย
บ้าพี่พูดอะไรครับเนี่ย
เอาต่อต่อรอความท้าทายอะไรใหม่ๆบ้าง
เออ
ทุกวันนี้ผมว่าความท้าทายสุดคือการเจอทีมใหม่ๆครับ มันคือการที่เราไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไง แล้วเราทำยังไงเราถึงจะเข้ากันนะอะไรเงี้ยครับหรือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าผมว่ามัน challenge กว่าการหาบทอีก
อืม
ทุกวันนี้แบบยิ่งหลังนาดาวปิดมาตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าผมเริ่ม stable กับการดูแลตัวเองอะไรเงี้ย อ้าว
จริงเหรอไม่พี่มีความรู้สึกว่าต่อต่อน่าจะ stable ตั้งก่อนนาดาวปิดอีก
เฮ้อ
สำหรับชีวิตในวงการบันเทิงของต่อ
โอ้หวั่นไหวเรื่อยๆ มันก็ตื่นเต้นนะฮะแต่ว่าผมรู้สึกว่ายิ่งยิ่งเราเราเราเริ่มนิ่งขึ้นเริ่มเข้าใจมันขึ้นการเจอทีมงานใหม่ๆของผมอ่ะผมรู้สึกว่าโหมัน challenge กว่าการหาบทที่ใช่อีกอ่ะ
อืม
เพราะมันคือเราเลือกไม่ได้ด้วยซ้ำ
อืม
มันเหมือน ซี เอ็ม ซี เลยอะว่าแบบเฮ้ยวันนี้เราจะได้เจอใครนะอะไรเงี้ยครับ
อืม อ่า เราไม่สามารถคาดได้ว่าเราจะเจออะไรแต่ถ้าบทเรารู้ล่วงหน้าว่าเราต้องเล่นยังไง
ใช่แต่ก็ยังยืนยันว่าผมยังเป็นคนโชคดี
ที่เจอ
ก็ยังคงสิบเอ็ดปีที่ทำงานมายังไม่เคยเจอคนไม่ดีครับ
โอเคนะโอเคครับ
ขอบคุณนะครับ